มีได้วิทยุมาจากกล่องสุ่มเด้อจ้ะ กล่องสุ่มสองร้อยสี่สิบเก้าบาท ได้วิทยุมาจ้ะ ก็ดีอยู่ วิทยุน้อยหนู
The Bluetooth device is ready to pair.
แบบนี้จ้ะ ทำแบบนี้เลย ได้กล่องสุ่มมาจากกล่องสุ่มจ้ะ สองร้อยกว่าบาทนี่ล่ะ
The Bluetooth device is ready to pair.
หนูว่าดีเดะ เสียงก็ดี มีไฟพร้อม นี่ มีของมารีวิวมื้อนี้ หนูละหนูได้มาจากใหม่ใหม่เลย
The Bluetooth device is ready to pair.
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ให้ของขี้หินแห่ Channel ด้วยเด้อจ้า